หัวเพิ่นนี่ อ๋อ เต็มอยู่นี่สติ๊ก
โอ้ย ของแท้
เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
ของแท้เด้นี่
เจอแล้ว เจอแล้ว เอาดิ นี่ว่าเพิ่นอยู่แล้วนี่ ดูนะ ดุก ปลาดุกเมื่อกี้นี่
ปลาคอปลาดุก นี่ จับเลย
เก็บไว้ก่อน ปลาดุกเมื่อกี้หมุนลงไปแล้ว
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง เช้านี้พากันออกมานา มาเบิ่งว่าน้ำแห้งส่ำใด มาเลาะหาสระปลาวิดปลาน้ำข่อนจ้ะ หน้าโต่งเฮาน้ำยังหลาย ก็เลยว่าจักสองสามมื้อจังมา วิดมาสระใหม่ แล้วมาเลาะตามสายคลอง
สายคลอง
คลองเดียวกันกับโต่งเฮานี่แหละจ้ะ
น้ำแห้งหมดแล้ว
โอ้ แห้งหมดเลยเนาะ มีอีกทีก็ตรง
มันมีปลาตุ้ยอยู่เด้
มีปลา เบิ่งดูในใต้ใบไม้ โอ้ แห้งคักขนาดเลย มีอีกทีก็อยู่หน้าโต่ง โอ้ย หน้าโต่ง
กรอบมาเลยนี่
เอาไป อันนี้บ่าวเคน
ค่อยเลาะสายคลองไปเลย
เออ
ตุ้ยให้เบิ่งใต้ใบไม้แบบนี้
ดู อันนี้
โอ้ย นี่ นี่ ปลาดุก
นี่ โอ้ย มีอีหลี มันอยู่ใต้ใบไม้
เออ ใต้ใบไม้ มันแห้ง
ปลาดุก ปลาดุก
ตัว ไปทางนั้นก่อนนะ
บ่ได้สะได้หั่นเลยแบบนี้
ปลาไหล
ปลาไหล
ปลาไหลน้อย ปลาไหลน้อย ปลาไหลน้อยก็อยากว้าว ปู
ปูก็เอาเด้อ
ปู
อันนี้ในหูน้ำค่ะ โอเค หูปูหรือหูปลาไหล
อ๋อ โธ่ นี่หูปลาไหลกูรู้จัก
ปลาไหลหลายเด้ เส้นนี้เนาะ
เส้นนี้ปลาไหลหลาย มันตัวใหญ่ มันลงลี่ลงโต่งเฮาหั่นแหละ
แต่ขุดง่ายอยู่ ถ้าขุดกะ โอเค เนี่ย ตีนโอเคนะ กวาดไปเรื่อย
เห็นละ
ๆ นั่นน่ะ เอาอีกกระปู เด้ ตุย เอาไหมปลา
เอาอยู่บ่
เอาไปต้มเป็นอาหารเด็กๆ
มันต้องบืนไปได้แหละ แถวนี้
เออ มันมีอยู่ นี่ดิน้อง แล้วก็มีอีกทีก็หานะ อยู่ตรงที่เฮาหาหน่อไม้ไปป่าหานะ
ให้ไล่ไปเรื่อยๆ ปูคนนี้
นี่ดิ นี่ดิ
นี่ ปลาดุกเห็นแล้ว
อู้ เอี่ยนน้อยบ่คือ
อะไรน้อย นี่ดิ ปูปลาไหลนั่นเลย นี่ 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 เอาปลาดุกนี่ก่อน
มาขุดไหม มันแห้งก่อนแล้วเนาะ
ใช่
นี่น้องจ๋า
เดี๋ยวปลาไหลน้อย เฮ้ย ปลาเข็ง
มาเอาปลาน้ำข่อนนำกันเด้อ เดี๋ยวเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำแน่ นี่นี่นะ ปลาเข็งนะ งมนะแม่ อย่ากวาดแม่ มันก็ขึ้นไปนำมือบ่ล่ะ
กวาด
คั่นขี้ตมมันแหม
กวาดใบไม้
นี่เบิ่งมือบ่าวเคนพี่น้อง คั่นนำเลย กวาดมันก็ปลาติดไปเบิดเลย เออ กำ กำ กำ
มาเก่งไปเลย
เอ็ดคือกำนมนะ กำแบบไหน เขากวาดแบบนี้บอก
กวาดเอา ลูบเอา
ลูบเอาปลากระติดไปนำมือเบิดเลย ไปขึ้นไปที่
ไล่มาทางนี้ ฮูปลาไหลด้วยนี่สติ๊ก
นี่ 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 ปลาเข็ง
ดีใส่ อันนี้
เงียบ
เงียบ
คัน คัน คัน
น่าใส่ได้สายคลองแบบนี้มันอยู่ อันนี้เฮือนเฮาซิ
แลงแล้วมาขุดเลย ปลาไหลจ้ะ โอ้ย เพิ่นยังบ่ลง ค้างอยู่สามสี่ตัวพุ่นเด้ เพิ่นก็มีน้ำ มีที่กระจุกลุกข้างเนาะ ไม้ไฟป่าเนาะ
นั่นแหละ จุกลุกใหญ่พุ่นแหละ ไปรวมกันอยู่พุ่นแหละ
นี่ นี่ มีอีกทีกันนี่ บ่เห็นมาบ่
ไล่ไปเรื่อยๆ โอ้โห หนาว
มันปูอันนี้ นี่ ปลายังดิ้นแบบ
ปลาไอ้หยังนะ
ปลาอีด
ปลาอีด
พวกปลาอีด พวกปลาไหลนี่เนาะ
ใช่ ปลาใหญ่ไปเบิดแล้ว
ปลาใหญ่บืนหนีหมดแล้ว
นี่ดิ ฮูปลาไหลเดี๋ยวนี้
บอก
ตัดลงตรงเบี้ยเลย นี่ดิ แม่นเบิดเลยนี่
อะไรนั่นแหละ ไว้แรงนี่
นี่ดิ ปูอันนี้ นี่ปลาเข็ง โอ้ ปลาน้อยมาเต็มอยู่ ปลาช่อนก็มี
โอ้
โอ้
นี่ดิ นี่ดิ
เต็มอยู่บวกนี่
ปลาเข็ง ปลาเข็ง นี่ดิ
เต็มอยู่บวกนี่
ว้า นี่ดิ
เออ ปลาขาว
เก็บเอา เก็บเอา
ปลาเข็ง
เราเห็นบ่นี่ ขาวๆ นี่ เก็บเอา บ่เคน เก็บเอา
ปลาอีด กุ้ง ว้าโต
กำเอาโลด เมือฮอดเฮือนไปร่อน โอ้ เริ่มมีกลิ่นแล้ว เอาไปให้เป็ด
ว้าโตนะ
บำรุงเกี่ยวข้าวนี่จะได้ต้มเป็ด โอ้ ปลาอีดเนาะ
ปลาอีด
มึงดูในฮูค่ะ เออ ปลาหยังลง
โอ้ มีฮูตรงลงไปเบี้ยเลย บ่กล้าลง ปลาน้อย
เนาะ
ปลาไหลกินหัว
ปลาไหลกินอยู่นี่เลยเนาะ นี่เด็ก บอกกินเอาแม่นี่ นี่มีฮอดปลาอันนี้ นี่ดิ นี่ดิ เก็บไหม นี่ดิ ตัวนึงนี่พี่ เออ อันนี้มันยังค่ะ อุ้ย ปลาค่อ
ปลาช่อน ปลาค่อน้อย
ปลาน้อยเอาไว้ให้เอี่ยนกินซะ
อุ้ย ปลาดุก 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 มาเบิ่งหัวเพิ่นนี่ อ๋อ เต็มอยู่นี่สติ๊ก
โอ้ย ของแท้
เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
ของแท้เด้นี่
เจอแล้ว เจอแล้ว เอาดิ นี่ว่าเพิ่นอยู่แล้วนี่ นี่นะ ดุก ปลาดุกของพี่นี่
ปลาคอปลาดุก นี่ จับเลย
เก็บไว้ก่อน ปลาดุกเมื่อกี้หมุนลงไปแล้ว
ดิ ดิ เดี๋ยวบ่าวเคนค่อยควัดขี้ตมเลย ใช่ บ่าวเคน เกิด ระวัง ระวังมันลง
ฮั่น
เต็มอยู่นี่ให้นะแม่เนาะ
<laughs> ไปใส่แล้วปลาดุกตัวนั้น
นี่ นี่ปลาขี้เดิด ปลาเข็ง
ดุกตัวนั้นมันไปใส่แล้ว
บ่าวเคนขึ้นเป็นข้างๆ ไปเลยป้านไปผูกขี้ดิน เออ เออ ไปทางเลย
โอ้ จะได้ มันยังเป็นอันนี้อยู่เนาะ
ใช่ ใต้น้ำ มันยังข้างล่างมันยังลึกอยู่
ยังหนาอยู่
นั่นแหละ ระวังข้างบนก็มีเด้อปลา
เบิ่งใส่กันเด้อ
เออ บ่าวเคนง่ายไปหั่นแหละ เออ เป็นหนาๆ ขึ้นมาหั่นแหละ
จากข้างบนลงมาก่อน
นั่นแหละ เผื่อมันไปซุกอยู่ข้างบน เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้อง เผื่อบ่าวเคนง่ายปลาไปกองไว้ข้างบน ป้านเป็นขันเลยนี่ก็ ไปใส่แล้วปลาดุกตัวนั้น
นั่นแหละ
อันนี้ นี่ นี่ แม่นบ่
แม่น
เออ นี่
เด้
ตัวนี้บ่
ตัวนี้แหละ
เออ ไปตัวนี้ก็ มาหนาเลยเด้อ ใจฮ้อนเด้ ผู้รุ่นนี่ค่ะ ใจฮ้อนกว่าผู้งมเด้ สั่งการเลยเด้ แค่เสียงในหัวเด้
อยู่บวกได้อีก นี่ก็มีติ
อันนี้ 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 นั่น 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 เดี๋ยว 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 ทันนี้
คนละตัว
ปลาหยังอะนะ
ปลาเข็งใหญ่
เออ อันนี้ปลาค่อได้ลงมาเมื่อกี้นี่
ฮะ นี่ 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 เห็นหางแล้ว มุดไปเลย แค่ขี้ตมนี่
ง่ายขึ้น เอาขี้ตมนี่ขึ้นอีก อันนี้ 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 เออ แสดงว่ามาทางนี้ก็อาจจะยังมีอยู่
มีอยู่สิได้
เป็นให้มันกินแต๊กๆๆ อยู่หั่นแหละ
แต๊กๆๆๆ อยู่แถวนี้
ปลาเข็ง แสดงว่าขึ้นมาข้างบนบ่าวเคนเลย
หืม
แสดงว่าขึ้นมาแบบในมือทางมือบ่าวเคนหั่นเนาะ เมื่อกี้มันก็แล่นลงมาแต่เทิงพอดีนะ
นี่
โอ้ย ตัวอะไร ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ ปลาไหลที่นี่คือเนาะ
โอ้ย
มันพุ่งลงไปเลย เต้นอยู่นี่ปลาไหล เอาจริง
เอาไว้ขุด เอาไว้ขุด
คนขุดเป็น คนขุดอ้อม
แม่น
ลังเลยแหละ โอ้ย ได้หลายเติบเลยนี่
โอ้ ได้บักหลายเลย แต่เขามีหนองข้างหน้าอีก ไป
ไปเลาะต่อตามสายคลองนี่แหละ
เลาะตามสายคลองมาเรื่อยๆ จ้ะ เด้ มาเห็นบวกน้ำก็เห็นปลานำบ่าวเคนนี่เด้ นี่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  ตัวนึงนี่ นี่นี่ ปลาค่อน้อยนี่
โอ้ย โอ้ย ไป
นั่นแหละ
นั่น ในตอต้องมีไหมอ่ะ
จักแล้ว เดี๋ยวข้างบนก่อน
ลองเบิ่ง
ไล่มาเบิ่งก่อน เออ
ลองเบิ่งก่อน
เอาปลาข่อนของแท้เลยนี่ <laughs> ตอนแรกตั้งใจสิมาสระหน้าตรงเจ้าของหั่นแหละ มาแล้วเอ้ย น้ำหลายบ่ว่า จักสิสระไปทางใด ปลาก็ลงหลุมได้พี่น้องสองตัว ปะไว้อยู่หั่นอยู่ เพราะว่าเฮาขาเมือเฮาสิขึ้นทางหั่นเด้เนาะ
ใช่
เฮาลงมาไล่เบิ่งข้างล่างตามสาย มาแล้วก็ได้ปลาข่อนอีหลี บ่ผิดหวังจ้ะ คนหมาน แต่มื้อนี่บ่ได้เล่นออกกำลังกายพี่น้อง พอดีมีธุระ อีหยังอะ อยู่นี่ อยู่ปูบ่
เขียด เต้น
บ่ บ่ ที่ว่าเคนกวาดไป นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ปูน้อย
อ๋อ มาลุ้นกันอยู่ใต้โขนนี่บัดนี้
ปิดน้ำออกมาก่อน
เออ แม่
นี่ นี่
ดี โอ้ย
แค่
จะเป็นตัวใหญ่แต่แท้นอ ป้านเลยก็ได้ เออ ป้านวิทย์เอาไหม นี่ ละ ป้านจุบเจือมีแค่สองตัวนี่ โอ้ย ยุงกัด
แม่นบ่นะหัวปลานะ
ใช่ แม่น แม่นอีหลีหั่นดิ พี่น้องบ่เห็นแล้วเนาะในกล้อง เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่
เด้ เด้
สามตัวนี้ เอานี่
เด้
นี่มันมีติงอยู่นี่อยู่นี่ นั่นแหละ น้ำมือนั่นแหละ อันนี้ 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 มีหยัง ปลาหยัง ปลาดุก เคนคันลงไปในใต้โขนดู บ่มีโพงเลยบ่
บ่มีโพงเลย บ่มี
โอ้ย ยุงกัดพี่น้อง
บ่มีโพงเลยสติ๊ก
อันนี้ขึ้นมาดูสิ มันเป็นน้ำ บ่เจอเพิ่ม
โอ้ ไป บ่ข้างหน้า
ว่าไปกะเว้ย ได้หลายแล้วเด้อ ให้ดิ
เพื่อสุดทางเฮา เราไปอีกก่อน
พี่น้อง ว่าสิพากันออกเมือไปเก็บถั่วเมือปิ้งปลา มาเจออีกหนองนี้บัดนี้ โอเค ลองสอนเบิ่ง ปรากฏว่ามันมีปลา นี่ อยู่หน้าโต่งเฮาเทิบขึ้นมาอีก อันนี้ก็ได้ ลองย่างเบิ่ง นี่เด้ มีสองบวก โอเค ว่าสิวิดสิสะบวกนี้ก่อนแล้วค่อยมาบวกนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ให้บ่าวเคนวิดให้แห้งก่อนเนาะ นี่ ก่อนหน้าของเฮากับปลากะทำการเอาไปล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ ดิ
ดำหุ่นในป่า
ไม่หยัง
ปลาขาว
ปลาขาว เออ ซะเอา ซะเอา นี่ดิ ก่อนหน้าผลงานของเฮาก็ได้หลายอยู่เด้อ ตอนก่อนหน้ามันมีแต่ขี้ตมเนาะ เอาไปล้างเรียบร้อยเลย ไปเมือเก็บถั่วเพิ่นคุยกันนี่ นี่ เฮาสิออกไปเลยนี่ นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ สิฮอดทางเลย แต่มาเลาะตามนี่ผัด เออ เจออีกอะ สะอีกแบบนี้ สะเลยบ่าวเคน หาทางสะเลย บ่าวเคนสะแห้งแล้วจ้ะบัดนี้ แต่น้ำซึมเนาะ
น้ำซึม น้ำซึม
บ่าวเคนว่าลักๆ เห็นปลาขาว
เอาสิไล่แบบใดนี่ พวกข้างในก็หลาย
บ่ ป้านแล้วบ่าวเคน ป้านครึ่งนึง เอาทีละครึ่ง ให้แห้งกว่านี้ก็บ่ได้แล้วจ้ะ ที่จริงมันแห้งแล้วมันซึม ป้าน ป้าน ป้าน
ป้านเข็ด
เออ โอ้ย มันอยู่ข้างในก็บ่ โอ้ เอาป้านก่อน ป้านก่อน ระหว่างรอน้ำไหลมาพี่น้อง
ปลา
เก็บนี่ก่อน นี่นะ อันนี้ก็ขาวอากลากอยู่นี่ โอ้ เต็มเลย แต่ปลาขาวเนาะ
มันก็ปลาขาว ดู
โอ้ย ผู้ พี่น้องเห็นบ่ เต็มเลยผู้
ปลาขาวรุ่นนี้
ดิ ดิ เป็นไรจับมาจากข้างบน มีแต่ปลาขาว
มีแต่ปลาขาว
บ่มีปลาอื่นเลย
ใช่ ได้ปลาไอ้นี่ ปลาหยัง ปลาหมอสองตัวนะ ปลาเข็ง ปลาหมอ อยากเหยียบตรงนี้นะ ทันไหมครับ เขาเล่นขี้ตม
แบบนี้ละ เอาปลาข่อน กุ้ง บ่าวเคนเห็นจับนำแน่
จับยากเด้กุ้ง
เดี๋ยวจากนี้เราใส่เบ็ดนก ได้ลาบใช่แล้ว
ได้ลาบแต่เดียว
จะมีนกมากินแบบนี้ค่ะ กินปลาเล็กปลาน้อย
เฮ้ย ไปไปแบบนี้ กินกุ้งกินหยังเลยบัดนี้
นี่ แป๊บเดียวน้ำซึมลงมาแล้ว
นะ โอ้ย หลุมนี่ บวกนี่ ตัวใหญ่แท้
ไปบัดนี้ ให้บ่าวเคนจับปลาบวกนี่ก่อน สิไปวิดบวกข้างบนอีก เรียบร้อยแล้วจ้ะ บวกนี่ก็สระเรียบร้อยเลย คือกันมีแต่ปลาขาว บ่าวเคนงมอยู่ทางพุ้น นี่สวิง พูดดิ หลักๆ มีแต่ปลาขาว ปลาข่อปลาดุกมันลงหนองลึกไปแล้ว นี่ นี่ ก้อนหน้าก็ได้ เอา สาวติ๊กเก็บปลาขาวก่อนพี่น้องจ้า บักหลายเลย จักได้หมก จักได้ปิ้งเลย กินกับตำบักถั่ว โอ้ ปลาโดด สาวติ๊กขอตัวเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันจ้า อุ้ย โอเค ได้หยังนะเมื่อกี้นี่
ล้างมือซื่อๆ
พี่น้อง
เอาสวิงลงไปล้าง
โอเค แค่เอาสวิงลงไปล้าง
มันมาแล้ว
โอ้ มันเดาๆ ใส่เลยดินี่
มันเป็นตาย่านแท้ มันอยู่ข้างบน
ยังบอก ยัง ออกยัง
ติดหน้าผาก
เออ แค่เอาสวิงลงไปล้างแล้วนี่
เอาสวิงลงไปล้างครับ ล้างมือซื่อดินี่
ติดสวิงขึ้นมาเลย
ว้าย
เจ้าโตเพิ่นยังบ่เห็นตอนแรก
ยังเลยเนาะ
ว่าเลย สิเทปลาเลยเว้ย ปิงหลายขนาด
เป็นตาย่านแท้
สัตว์ประหลาดเยอะมาก
อันนี้เป็นปลาน้อย
ต่อไปก็สิเอาน้ำนี่แหละสิไปรดต้นปาล์มของเฮานี่เด้ ต้นปาล์มก็ โอ้ย เขียวก่ำ
เริ่มแล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วคุณแหละ
ตอนนี้มันยังซุ่มอยู่เนาะ
ใช่ ตอนนี้ยังได้น้ำมงน้ำหมอกอยู่ อันนี้เป็นปลาน้อย เป็นกุ้ง เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา เอาไว้ก็ให้น้องเป็ดเขาตัว
เดือดขนาด ปลาไล่สวบปลาน้อย เอา อันนี้ก็เอาไปล้างจักหน่อยเนี่ย แต่ระวังปลาค่อโดดออกเด้อ ล้างได้อยู่บ่ บ่าวเคน
ได้ ได้ ที่อยู่
เมื่อกี้นี่ปลาค่อมันไล่สวบปลาน้อย เดือดมากนี่ หนองนี่เดี๋ยวเขาไปเอาปีนี้ สูบน้ำรดต้นปาล์มแล้วค่อยมาเอาปลาข่อน โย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  น้ำซัดเอาหินขึ้นมากองไว้นี่
พุ้นเนาะ โอ้ย หลายอยู่ คุ้มอยู่
ปลาค่อเขาไปใส่แล้วตั้งหลายอยู่ข้างล่าง คุ้มอยู่ ปลา โอ้ ได้หลายอยู่ อาหารกะสิเป็นพวกกุ้งปลาน้อย มื้อเลิกอยู่เฮือนจ้ะ
เอ้ย ก็บ่ล้าง ล้างส่ำนี้แหละพอแล้ว
อีหลีดิ
<laughs> ล้าง
บ่าวเคนบ่กล้าลงเหือลงน้ำเลย
เสียวเฮ้ย
เนาะ
ถึงมากก็ถูถุงมือใกล้ๆ นั่น
เออ นี่แถวนี้เด้ มีเบิดแหละ
มีเบิด
ปิงหลายพี่น้อง บ่กล้าย่วงมือลงไปเลย ย่านปิงเกาะขึ้นมา เอา สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเอาปลาน้ำข่อน
ครับผม
ได้ปิ้ง เดี๋ยวสิเลยไปเก็บถั่ว ได้หมก ปลาน้อยมันมีอยู่ พวกปลาขาวสิเอาไปหมก ส่วนที่เหลือสาวติ๊กสิปิ้ง ไปเก็บถั่วปี ถั่วไฮ่เฮา เมือตำจ้า ลาพี่น้องเลยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า